ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ รถผมเองนะครับคูโบต้า 34 ตัวเก่านะครับในตำนานเลย นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปปรับนาเล็กๆน้อยๆนะครับ แค่ดูครับตอนสตาร์ทก็เผาหัวก่อนนะครับ ครับ ใกล้จะถึงนาแล้วครับตอนนี้เดินทางมาประมาณ3 กิโลเมตร ไม่ได้ขึ้นรถมาครับ ครับมาคนเดียวนะครับอุปกรณ์ต้องเตรียมพร้อมนะครับวันนี้ก็มีเชือก นะครับ เดี๋ยว มีเชือกมาก่อนครับเชือกมาลีลานะครับเส้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเลื่อย มีเลื่อยติดมานะครับ มาต่อครับ ลงนาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะไปหาเราจะมาปรับนานะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ครับว่ามันเป็นยังไงครับ หรือปลวกไว้นะครับแต่ว่าฝนมาก่อนนะครับมันเลยปรับแห้งไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดู เดี๋ยวพาชมหน้างานก่อนนะครับ นาเช่าไว้นะของยาย ดูสิครับ โอ้โห ไม่รู้จะไปท่าไหนเลยครับตอนนี้ แต่เราก็ จะลองปรับนะครับ เราใช้ไม่มีผานหน้านะครับมีแต่จอบหลัง นะครับลองจอบหลังมายูดู นะครับ ว่าจะเป็นไงเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราลองชมการทำงานแล้วกันนะครับ นะครับตอนนี้เราก็หาอุปกรณ์ มาช่วยรถติดนะครับก็เรียกว่าวินเราจะวินล้อคู่นะครับก็หาไม้ตัดไม้สดๆนะครับ ท่อนยาวๆนะครับ โอ้เหนื่อย นะครับหิวข้าวแล้ว เนี่ยนะครับ สอดยาวมาข้างนี้นะครับ แล้วก็ใช้เชือกมะนิลานะครับมัดล้อ นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายตรงมัดเชือกนิดนึงนะครับ เผื่อใครไปนาคนเดียวนะครับมันติด นะครับวิธีการมัดเชือกก็ระวังนะครับตรงนี้ อย่าให้มันโดนจุบลมยางนะครับไม่งั้นมันจะขาดนะครับเราต้องดูช่องด้วยนะครับเสร็จแล้วเวลาเรามัดเชือกนะครับ สังเกตนะครับผมจะมีวัชพืชหรือต้นหญ้านะครับมาใส่ไว้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราลองมาดูตอนนะครับว่าวินแล้วมันขึ้นไหม ทำไมถึงต้องใส่ไว้นะครับเดี๋ยวเราคอยสังเกตแล้วกันนะครับ เราใช้โลหนึ่งนะครับ โอ เคนะครับขึ้น ดูนะครับทำไมต้องใส่ วัชพืชไว้ใส่ต้นหญ้าไว้นะครับไม่งั้นเชือกมันจะรัดแน่นมากนะครับเราต้องตัดเชือกทิ้งนะครับนี่คือเหตุผลเคล็ดลับเลยนะครับ นะครับ เหนื่อยน่าดูเหมือนกันนะครับ ไม้ต้องเป็นไม้สดนะครับถ้าเป็นไม้แห้งนี่อาจจะหัก เสียเวลานะครับวิน2ล้ออย่าไปวินล้อเดียวนะครับอาจจะทำให้เฟืองแตกเฟืองพังได้ นะครับโอ้ย เหนื่อยนะครับ บวกนะครับนี่ อย่ามาแอบเชียวนะครับเข็ดแล้วนะครับพอ นะครับทีเดียวไม่เอาแล้วนะครับ โอเคครับ นี่นะครับเราไม่มีผานหน้านะครับรถผม แต่เราปรับนาได้นะครับ ใช้จอบหลังนะครับ โอเคครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป ต่อไปนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับเผื่อใครไปไล่ไปนานะครับคนเดียวนะครับ วิธีการวิน2ล้อนะครับ ตัวใหญ่ๆก็ทำได้ครับก็ต้องใช้ไม้ต้นใหญ่มากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ